ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาเล่น อี พี หนึ่งกันนั่นเองถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ ไปดูได้ คือวันนี้เนี่ยเราจะ มาเล่น เราก็จะมาสร้าง เหมือนเดิมเลยแล้วฝนก็ตกอีกแล้ว ซึ่งจากคราวที่แล้วที่เราจำได้เนี่ย ผมได้ทำการ ขุดเหมืองแร่ ไว้เรียบที่เรียบร้อยส่วน ผมเข้าธนูอันนี้เนี่ยผมฆ่า skeleton ได้ โอเคพวกมันมากันแล้วเดี๋ยวเราลงไปในเหมืองดีกว่า จากคราวที่แล้วเนี่ยผมก็ได้หลังไมค์เนี่ยผมก็ได้เคลียร์พื้นที่ตรงนี้แล้วนะ มันก็เลยโล่งไปหมดเลย โอเคเราลงมา ซึ่งผมก็ทำทางเรียบร้อย ด้านล่างมันก็จะ น่ากลัวตอนฝนตกนะ เดี๋ยวเรา ใน อี พี นี้เนี่ยผมว่าจะสร้างบ้านนะแต่ปรากฏว่าท้องฟ้ามันอันนี้ ซึ่งพื้นบ้านของเราเนี่ย ผมคิดว่านะ ผมจะสร้างบ้านแล้วก็จะมี หุ่น creeper ยืนหลังบ้าน แต่มันคงไม่น่าจะเสร็จ อี พี นี้หรอกดูจากสภาพแล้ว โอ้ เพราะว่าเราเนี่ยจะ มาทำการหานี่ เราจะมาออกหมึกเรืองแสง เกิดเยอะเกิดนักเกิดหนาจริงๆไอ้พวกนี้ มาให้ค่ามาให้ค่า โอ้หายใจไม่ออก อ๋อนี่ไง คือ ช่วงนี้เนี่ยเหล็กมันจะไม่ค่อยมีนะแล้วเพราะว่า โอเคเพราะว่าผมเล่นหลังไมค์แล้วเนี่ย มันจะ หาคุณจะหาว่าผมเนี่ยเสกผมไม่ได้เสกนะ หลังไมค์ผมก็ปรับเปลี่ยน โอเค เดี๋ยว ขอตัดไปตอนที่ฝนหยุดตกเลยแล้วกัน โอ้โหตัวเขียวๆ เมื่อกี้นี้ผมก็หนีขึ้นมาจากถ้ำเพราะไอ้ตัวเขียวๆที่มันยืนอยู่ตรงนั้นแหละ มาแล้วมันมาแล้ว ผมต้องล่อมันไปลงน้ำแล้วให้มันระเบิดจะได้ไม่มีศกนาฏกรรม ตายตายตาย โอเค ลดไปครึ่งหัวใจ เห็นไหมผมบอกแล้ว นี่คือวิธีกำจัด creeper โดยที่ได้รับ damage แค่ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเราไปตัดไม้กันเลย โอเค ไม่เนี่ยไม่มีไม้แล้ว นี่ก็คือฟาร์มขนาดชั่วคราว ชั่วคราวไหมไม่รู้ เก็บข้าว ปึ๊บ ตรงนี้ ข้าว ไม่ค่อยมี เดี๋ยวดูนะว่าเรากินอ่ะเราจะคราฟขนมปัง น่าจะคราฟยังไม่ได้นะ สาเหตุอย่างหนึ่งที่ผมอยากสร้าง creeper ก็เพราะว่า copper มันสามารถเป็นสีเขียวได้ไง ตอนที่ อะไรนะ ตอนที่มัน เอ่อ ขึ้นสนิมแล้ว เดี๋ยวบ้านเนี่ยผมเคลียร์พื้นที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะสร้าง โดยใช้ cobblestone แต่เป็นแต่เป็นแบบเผาแล้ว นี่ผมขุดมาเรียบร้อย ก็ขุดมาจากการขุดทางลงเหมืองตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราเอา เดี๋ยวเราเอามันมา ทำเป็น ไม่ต้องทำเป็นอะไรหรอกมั้งเรา เราสร้างบ้านแบบขนาดจิ๋ว ไปเริ่มสร้างกันเลย โอเค ผมได้ย้ายของเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราสร้างกันต่อเลยแล้วกัน คือผมจะสร้างบ้านสองชั้น ใช่ สองชั้นจริงๆ มัน ด้านบนก็จะมี ที่กัน โอเค เสร็จและผมก็ โอเค เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมมาต่อเติมกระจกอีกที ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็จะได้ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ด้วย สำหรับคลิปนี้